สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานมาว่าถ้าเทนฮากอยากจะอยู่สโมสรแมนยูต่อไปเทนฮากจะต้องปรับระบบการเล่นของเขาให้น่าประทับใจกว่านี้ไม่เช่นนั้นชะตาของเขาเนี่ยก็อาจจะไม่พ้นจากการโดนปลดในอนาคตอันใกล้นะครับเนื่องจากฝ่ายที่ดูแลฟุตบอลอย่างบริษัทอินออสนะครับที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับเกลเซอร์ในการถือหุ้นของสโมสรแมนยูนะครับรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสตาร์ทซีซั่นใหม่นี้เพราะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยทางบอร์ดบริหารก็ยังไม่เห็นแผนที่ชัดเจนของเทนฮากในการที่จะใช้งานนักเตะให้คุ้มค่าเงินที่พวกเขาลงทุนลงไปซึ่งในขณะนี้ก็ทำให้เกิดคำถามกับบอร์ดบริหารบางกลุ่มที่ไม่ค่อยจะชอบเทนฮากเท่าไหร่นะครับคือก็ต้องทราบก่อนนะครับว่าบอร์ดบริหารแมนยูบางคนเนี่ยก็อาจจะชอบเทนฮากแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบเทนฮากอีกทั้งการออกสตาร์ทซีซั่นนี้ของเทนฮากก็ยังเป็นแบบนี้อีกสเปซสปะนะครับก็เลยทำให้บอร์ดบริหารชุดนี้เนี่ยเริ่มที่จะตั้งคำถามแล้วก็มีการโต้แย้งกันในมติประชุมหรือห้องประชุมเขานั่นแหละครับว่าจะสนับสนุนเทนฮากต่อไปหรือไม่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยลงทุนในการซื้อนักเตะเข้ามามากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยกลับสวนทางกันกับที่พวกเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีการโต้แย้งเกี่ยวกับผลงานของเทนฮากและอนาคตของเทนฮากในมติประชุมแต่พวกเขาก็ยังไม่ด่วนสรุปที่จะตัดสินอนาคตของเทนฮากในช่วงเวลาอันใกล้นี้แต่จะให้เวลาเทนฮากทำงานไปสักระยะโดยมีการคาดการณ์กันว่าบริษัทอีนอสหรือเซอร์จิมแรตคลิฟเนี่ยอาจจะให้เวลาเทนฮากทำงานไปจนถึงเดือนธันวาคมหรือคริสต์มาสถ้าเกิดว่าผลงานยังไม่ดีขึ้นเลยและก็ระบบทีมนะครับยังไม่ค่อยที่จะเข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่เนี่ยอนาคตของเทนฮากก็อาจจะจบลงในตรงนั้นก็ได้แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเทนฮากสามารถทำได้แล้วก็พิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งจริงๆอ่ะเป็นโค้ชแมนยูได้เขาก็อาจจะได้อยู่กับสโมสรแมนยูต่อไปจนกว่าจะหมดสัญญานะครับและก็ยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับก็ยังมีรายงานเสริมเพิ่มเติมมาอีกด้วยนะครับว่าดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเราบอร์ดบริหารของเซอร์จิมแรตคลิฟกำลังที่จะวางแผนหาคนมาแทนที่ตำแหน่งของเทนฮากถ้าเทนฮากนั้นโดนปลดโดยว่ากันว่านะครับโทมัสทูเคิลคือหนึ่งในลิสต์รายชื่อที่พวกเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้และก็ยูเรียนนาเกลมันนะครับที่พวกเขาเนี่ยก็มั่นหมายเอาไว้เหมือนกันอีกทั้งรุดฟานิตลอยเนี่ยก็อาจจะเป็นกุนซือขัดตาทัพของปีศาจแดงไปสักระยะถ้าเทนฮากไม่อยู่กับสโมสรแมนยูนะครับและถึงแม้ว่าสามคนนี้เนี่ยจะอยู่ในลิสต์รายชื่อของบอร์ดบริหารแมนยูที่อาจจะเอามาแทนที่เทนฮากนะครับมันอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าในส่วนของโทมัสทูเคิลเนี่ยดูเหมือนว่าก็มีรายงานเพิ่มเติมมานะครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทางบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยได้เคยพูดคุยกับโทมัส ทูเคิลจริงๆเกี่ยวกับการที่จะดึงเขามาแทนที่ eriktenhak แต่สุดท้ายดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าโทมัส ทูเคิลไม่ค่อยจะพอใจกับการที่บอร์ดบริหารแมนยูไม่ให้สิทธิ์เขามากพอในการที่จะเลือกนักเตะเข้าสู่สโมสรแถมยังมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่โทมัส ทูเคิลยอมรับไม่ได้กับบอร์ดบริหารแมนยูชุดนี้ทำให้โทมัส ทูเคิลเลือกที่จะปฏิเสธเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจาก eriktenhak ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับและจนแล้วจนรอดแมนยูก็เลยขยายสัญญาของเทนฮากออกไปถึงสองปีนะครับและก็ในส่วนของยูเลียนนาเกลมันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าแมนยูอาจจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ายูเลียนนาเกลมันก็เพิ่งจะขยายสัญญากับทีมชาติเยอรมันออกไปก็ดูเหมือนว่าทางยูเลียนนาเกลมันเนี่ยจะมีความสุขกับทีมชาติเยอรมันมากกว่าที่จะมาคุมสโมสรนะครับซึ่งแนวโน้มที่สูงมากๆเลยที่จะมาแทนที่เทนฮากถ้าเทนฮากไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นรุดฟานิตลอยนั่นแหละที่อาจจะเป็นผู้จัดการทีมขัดตาทัพไปก่อนสักระยะหนึ่งกว่าที่ทางบอร์ดบริหารแมนยูเนี่ยจะหาผู้จัดการทีมคนใหม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตของเทนฮากกับแมนยูเนี่ยจะเป็นอย่างไรและแมนยูจะหาใครมาแทนเทนฮากถ้าเทนฮากโดนปลดจริงๆนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากเจมี่แจ็กสันนะครับแล้วก็มีการรายงานเพิ่มเติมจากเดอะมิลเลอร์แล้วก็เมลสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้คนเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลอรี่วิทเวลนะครับเดอะแอตแลนติกนะที่ได้ออกมารายงานว่าเดิมทีนะครับในตอนแรกเนี่ยเทนฮากไม่อยากจะเซ็นสัญญากับมานูเอลอูกเต้ด้วยซ้ำเพราะเทนฮากเนี่ยก็รู้ดีว่าถ้าเทนฮากจะเซ็นสัญญากับอูกเต้เขาเองเนี่ยก็จำเป็นจะต้องปล่อยสกอตต์แม็กโทมิเนออกจากทีมอย่างแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าว่านะครับมานูเอลอูกเต้เนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบของบอร์ดบริหารแมนยูโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจสันวิคอกเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบอูกเต้เป็นอย่างมากทำให้ดีลของอูกเต้เนี่ยหยุดชะงักลงในช่วงหนึ่งเพราะว่าทางเทนฮากกับเจสันวิคอกมีปัญหาขุ่นเคืองกันในการที่จะอูกเต้เข้าสู่ทีมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในตอนนั้นเนี่ยทางเจสันวิคอกนะครับก็แก้ปัญหาโดยการที่จะเรียกเทนฮากเข้ามาคุยส่วนตัวในห้องประชุมและก็ได้เปิดเทปสไตล์การเล่นของอูกเต้ให้เทนฮากได้ชมนะครับและหลังจากนั้นเมื่อเทนฮากได้ชมภาพและก็วิดีโอการเล่นของอูกเต้หมดเซตทุกอย่างเนี่ยเขาเองก็ตัดสินใจได้ทันทีเลยว่าจำเป็นจะต้องปล่อยสกอตต์แม็กโทมิเนออกจากทีมเพื่อที่จะดึงอูกเต้เข้ามาสู่ทีมในการที่จะเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับร่วมกันกับเจ้าหนูคอบบี้เมนูที่กำลังเฉิดฉายอยู่ณเวลานี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมท้อนะครับที่ต่อมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังที่จะเจรจากับอังเดรียราบิโอ กองกลางทีมชาติฝรั่งเศส เพื่อที่จะดึงตัวเขาเข้าร่วมทีมแบบฟรีเอเย่นต์ในช่วงฤดูหนาวนะครับ แม้ว่าในตอนนี้นะครับ ตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะปิดตัวลงแล้ว แต่ว่าทางอังเดรีย ราบิโอเนี่ยก็ยังเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยหมดสัญญากับยูเวนตุสไปเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยังไม่สามารถที่จะหาทีมใหม่ได้เลย เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการทีมที่จ่ายค่าเหนื่อยให้กับเขาได้สูงถึง สิบ ล้านยูโรต่อปี แต่ยังไม่มีทีมไหนกล้าจ่ายให้กับเขา แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะดึงเข้าไปร่วมทีม เว้นแต่ว่าในตอนนี้ก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเลอกีฟสื่อของฝรั่งเศสนะครับที่ออกมารายงานว่า ในวันที่เมสันกรีนวูดนะครับได้ย้ายไปร่วมทีมกับมาร์เซย์อย่างเป็นทางการ สื่อของประเทศอังกฤษเจ้าใหญ่ๆเนี่ยก็ต่างออกมาตีข่าวว่าดีลนี้อาจจะทำให้มาร์เซย์ตกที่นั่งลำบากนะครับแล้วก็อาจจะเดือดร้อนหลังจากที่เมสันกรีนวูดเคยมีคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวขึ้นมานะครับแต่สุดท้ายนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับเพราะว่าหลังจากที่กรีนวูดเล่นให้กับมาร์เซย์สามนัดกรีนวูดก็สามารถงัดฟอร์มเก่งของเขาออกมาได้ด้วยการยิงประตูไปห้าประตูนะครับและในขณะนี้เนี่ยกรีนวูดก็ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวของลีกส่งผลให้หุ้นของสโมสรมาร์เซย์เนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึง สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าเดิมที่ สองร้อยแปดสิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐกลายเป็น สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว แต่กลับกลายเป็นว่าเหล่าบรรดาสปอนเซอร์ต่างๆเข้ามาหาสโมสรมาร์เซย์เพิ่มมากขึ้นและก็ไม่มีวี่แววว่าเหล่าบรรดาสปอนเซอร์เหล่านี้จะถอนตัวออกจากสโมสรมาร์เซย์เลยซึ่งก็ต่างจากสำนักงานข่าวของอังกฤษบางสำนักนะครับที่ได้เคยออกมารายงานว่าถ้ากรีนวูดย้ายไปมาร์เซย์เนี่ยเหล่าบรรดาสปอนเซอร์ของมาร์เซย์อาจจะถอนตัวก็ได้แต่นี่กลับกันนะครับก็คือว่าเหล่าบรรดาสปอนเซอร์เข้าหาสโมสรมาร์เซย์หลังจากที่กรีนวูดสามารถงัดฟอร์มเก่งของเขาออกมาได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่เรามาเปิดเผยค่าเหนื่อยของนักเตะแมนยูไว้ดังนี้นะครับหนึ่ง casemiro ได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สอง bruno เฟรนเดสรับค่าเหนื่อย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สาม มาคัส rashford รับค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สี่ เมสันเมาส์รับค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ห้า แอนโทนีรับค่าเหนื่อย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หก มาไทเดอริกรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เจ็ด แฮร์รี่ แม็กไกวร์รับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แปด คริสเตียน eriksen รับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เก้า ลุคชอรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบ วิกเตอร์ ดิเดเลิฟรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบเอ็ด ลิซาโด martinez รับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบสอง อังเดโอนารับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบสาม เรนิโยโรรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบสี่ โจชัวเซิร์กซีรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบห้า ดิเอโกดาโรรับค่าเหนื่อย แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบหก ราสมุสฮอยลุนรับค่าเหนื่อย แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบเจ็ด ไทเรลมาเลเซียรับค่าเหนื่อย เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบแปด จอห์นนี่อีแวนรับค่าเหนื่อย หกหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สิบเก้า garnacho รับค่าเหนื่อย ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ยี่สิบ ทอมฮีตันรับค่าเหนื่อย สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ยี่สิบเอ็ด อาตาเบเดียรับค่าเหนื่อย สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ยี่สิบสอง อามัดดิเอโรรับค่าเหนื่อย สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ยี่สิบสาม คอบบี้เมนูรับค่าเหนื่อย สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ นุสแซมาสราอุยรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และ ยี่สิบห้า มานูเอล อูกเต้รับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ